สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่อง พอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะตลาดนัดบ้าน บ้านเขว้าครับตรงกับเช้าวันเสาร์ที่ที่แปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ตลาดนัดแห่งนี้ตั้งอยู่ถนนชัยภูมิตาโตน เอ้ยชัยภูมิบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอนี่แหละครับ เพิ่นเอาหัวเอาควายไปถึงคนเด้อพี่น้องเด้อตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันวันพุธกับวันเสาร์ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวเบิ่งควายครับ ว่าราคาสิเป็นจังไดครับไป พ่อกับพ่อหมันพ่อหมันสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
นี่พ่อหมัน พ่อหมันมาจากขันมือเนี่ย
มาคันเดียวครับ
นี่เด้คันนี้เด้
บัวคันนี้กับแมนครับ
คันนี้กับแม่นเด้เพิ่นฝากไว้เด้เอาเดี๋ยวคันนี้ก่อน
ครับ
<laughs> เอาเอาพ่อหมันมีตัวไหนแน่เนี่ย
เอาไม่อยู่สี่สี่ตัวเดียวครับงัวผูน้อยตัวหนึ่ง
โอ้ผูตัวหนึ่งเอาตัวนี้ได้นี่นางเขียวเอียงอยู่นี่เด้
ครับ นี่มีแต่งัวเสา นี่ตัวนี้ละว่าจะเอาหมื่นสองนะครับ
หมื่นสองพัน
ครับตัวนี้หมื่นพัน
ตัวนี้หมื่นพัน
เออ
สองตัวก็จะเป็น
แมนหมื่นสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามไอ้ตัวใหญ่นี่ไม่นี่เด้
ที่แม่ตัวหนานั่นผมก็ว่าจะเอา หมื่นหนึ่งกับห้าร้อย
หมื่นหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยเอออ๋อตัวนี้เจ็ดตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยตัวปูเนี่ย
ครับ ตัวผู้หกสิบห้าร้อยครับ
ตัวปูหกสิบห้าหกสิบห้าร้อยอ๋อ
ครับ ตัวว่าหมื่นหกพันห้า
พอหมื่นหกพันห้าเอาประมาณนั้นบอกเบอร์นะ
ได้ได้ครับไปไปดูดู
เบิ่งรายละเอียด ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสองศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้าพ่อหมานเนาะ
ครับ ครับผมครับ
พ่อหมานพ่อหมานมีอยู่บ้านมีควายบ่
กล้วยมีครับ
ควายอ่ะ
ครับ
มีบ่
มีอยู่ครับ
มีเป็นเป็นแบบไหน
เป็นกล้วย โอ้กล้วยแม่ลูกนี่แหละครับ
อืมเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่ ลูกบ่าวน้อยเองเสีย
เป็นเบ้าน้อยแหละครับได้อยู่
เออมีอยู่เนาะ
ครับมีอยู่ มีอยู่สองตัวกล้วยผัว
อืมคันหาจากได้ก็โทรหาพ่อหมานเนาะ
ได้ครับโทรฮะ
ให้เราถ่ายลงคลิปให้เบิ้งถ่ายในไลน์ให้เบิ้งเนาะพ่อหมานเนาะ
ได้ได้ครับได้ ได้ครับได้
เออว่าอยากได้ตัวไหนเนาะเอา
ครับ
หา เอฟ ซี อยากได้ควายเป็นพ่อพันธุ์จังซี่เนาะ
ครับ
ว่าที่พ่อพันธุ์เอาไปเลี้ยงเป็นไปไปคุณไว้เนาะ
เนียนครับ
เอานี่เบิ้งตัวนี้ ตัวนี้หมื่นสองเนาะ
ครับตัวนั้นมันสอง ตัวฝากกันไปนั่น
ตัวนี้เด้
เมื่อห้าร้อยครับ
ตัวเนี้ย
ครับตัวนี้เมื่อห้าร้อย
อืมโอ้พอซื้อของเรายังสองตัวแล้วครับตาเจ็บของเราตึกเนี่ยครับว่า
ห้าร้อยตัวหน้าหมื่นพัน
ตัวหนึ่งตัวนี้เราห้องไว้หมื่นกับห้าร้อยซื้อ หมื่นกับห้าร้อยนะประมาณเนาะ
นี่ครับตัวนี้หมื่นกับห้าร้อยนะครับ
อืมตัวได้อีกอยู่เนาะ
ได้ได้ครับ
อืม
หมื่นห้าร้อย
พอเก็บพอเลี้ยงด้วยเนาะ
ครับ
เรายังอันนั่นจากน้อยอยู่สูบอยู่จากน้อย
โรคมันบ่ใครได้กินยา
อืม ฉีดยาพยาธิยาบำรุงเข้าไปก็ตึ๊บแล้วนี่นะเดือนสามเดือนสี่เข้ามาเนาะประมาณเนาะ
แรงเนาะ
มันแรง ตัวนี้ก็ดูเรื่องดีตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็บือเรื่องดีเนี่ยนะตัวนี้ว่าจะเอาหมื่นพันนะตัวนี้ครับ
อืม อืม เนี่ยตัวนี้งามอยู่เนี่ยหมื่นพัน
ตัวนี้งาม
เบื้องทางหลัง
พัน ไปถ่ายไปนั่นก็หมื่นสองพัน
อืม
คุยกันได้เบิดมือ
ตัวนี้หมื่นสองพันได้เนื้อได้หนังแต่สีบ่คือตัวนี้เนาะตัวนี้สีแดงนี่งาม
ครับ
เนี่ยครับตัวนี้หมื่นสองครับหลายๆเนี่ยครับ เอาอยากได้โทรหาเราแล้วครับเด้อของประมาณครับผม เรามีวัวมีควายอยู่ครับ ไปเราก็มีครับผม เอานี่พ่อหมัน
ครับ
อันนี้ว่างไดนี่ผู้บ่าวเขาฝากไว้เนี่ย
ตัวนี้ผมว่าจะเอาเจ็ดพันนะครับตัวเนี้ย
เจ็ดเจ็ดพันเออตัวหุ้นเด้
ตัวพูดว่าจะเอาหมื่นเจ็ดครับตัวหัวตัวใหญ่กว่า
เออตัวหุ้นตัวหุ้นหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
ครับผม
อ่านั่นก็โทรมา
โทรมาเนาะเบอร์นี้เราเบอร์ของพ่อหมันนี่แหละเนาะ
ครับครับ
ครับผม
เบอร์นี่ละ
อันเดียวกันนี่แหละเนาะ
ครับอันเดียวกันนี่ละ
ครับครับ
โทรมาโทรมาตัวนี้
โทรมา โทรมาเลยอันนี้พร้อมเลี้ยงพร้อมขุนเอ้ยพร้อมผสมด้วยเนี่ยตัวเนี่ยสาวน้อย
ผมแล้ว
พร้อมผสมพร้อมผสม สาวงามไหมเนี่ย
ว่าว่าผิดว่าถูกกันนะ
โอ้ย
ผสมแล้ว
หนาวหนาวป่ะแม่
อืม
ผู้ใดแล้วน่ะกินกาแฟนะ
ผมเนี่ยกินนะ อืม เอาครับโทรหาแล้วครับผม
ผู้ใดแล้วนะ
มาพ่อกับให้ก่อนให้ก่อนสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อกันยุทธนานะบ้านข่าวเนาะมือนี่เนาะให้ก่อนมากี่ตัว
แม่นครับ โอ้ผมประมาณที่ห้าตัวครับ
สี่ตัว
ครับ
อันนี้จังไดเนี่ยสถานะนี่เอาตัวลายๆเนี่ย
ตัวไรเนี่ยอยากได้เก้าพันห้าครับ
ครับ เป็นแม่สาวเดีย
แม่สาวต่อรองได้พ้นได้เนี่ย
โอ้ ตามหมื่น
แม่นตามหมื่น
เก้าพันหาราคาห้องต่อได้อีก
ราคาห้องต่อได้อีกครับ
เอานี่เด้ตัวนี้ตัวกลางเสริมเข้าแล้วนี่เด้
ครับตัวนี้อยากได้ สิบสองห้าร้อยครับ
หมื่นสองพันห้าร้อยเออตัวตัวตัวขาวเด้
ครับ หมื่นสองพันครับ
หมื่นสองพันตัวนี้เป็นลักษณะทางไหนเนี่ยตัวขาวเนี่ย
แมน ตัวนี้ท้องแล้วเนี่ย
มีลูกก็เดีย
มีลูกค้าท้องครับ
อืม ลูกเขาทองใจเดือนแล้วเฮ้ยลูกเขาอะ
ลูกได้หาเดือนกว่าแล้วครับ
ทับไว้อะอันนี้เด้น้องน้อยๆเด้
แมน คู่นี่อยากได้สิบสามห้าร้อยครับสองตัวนะครับ
คู่เนี่ย ตัวแม่ถึงเหรอ
แม่ทั้งคู่ครับ
อืม
แม่ทั้งคู่ รับประกันว่าหิวนมว่ากินนม
อืมสูบบ่สูบบ่อย่างว่าที่มันอยู่แล้วเนาะเป็นเนื้อยาแล้วเนาะเป็นเนื้อยาแล้ว
ครับ ครับอยู่แล้วอยู่แล้ว แมน
หมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
ตัวละหกพันกว่าบาท
ต่อต่อได้อีกครับ
ตัวอะไรอีกเอาให้ก่อนบอกเบอร์นะ
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
แปดเจ็ดสามหนึ่งสองเก้าห้าครับ
ครับผมเป็นในห้อยขายง้อแล้วก็ขายขายฟางน้ำเนาะ
แมนครับผม
ฟางอัดมัดเท่าไหร่
ฮะ
ฟางอัดอ่ะ
ฟังอัดถ้าเดี๋ยวนี้อยู่ในโกดังขานก็ละสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทส่งบ่หรือเปล่าเอง
ส่งส่งก็ได้ครับ
เอออยู่ใส่น่ะ
แล้วแต่ใกล้ไกล
อยู่ใส่ฟาร์มอยู่ใส่อัน
อยู่บ้าน น้ำตกตาดร้อยรู้ครับ
อำเภออย่าง
บ้านตาดพัฒนา
สาวัฒนะอำเภอบ้านข่าวเจ้
อำเภอบ้านข่าวนี่แหละครับ
ไปเอาอยู่บ้านก็ได้เนาะ
แมนอยู่บ้านครับ
อ่าโอเคครับผมครับครับ เอาไปได้ฟังอัดหาเลยครับเด้อห้อยก่อนครับเอาห้อยก่อนขอบคุณครับผม
ครับผม
เรื่องรายละเอียดอันนี้คู่นี้หมื่นสามพันห้าร้อยเป็นราคาห้อง <laughs> อันนี้เราห้องไว้หมื่นสองครับเนี่ย มามา อันนี้เราห้องไว้เก้าพันห้ามาถึงหมื่น เอาครับของห้อยก่อนครับผม งัวเป็นตาเก็บตาเลี้ยงเนาะ
แมนครับ
อืมเดี๋ยวคันฝนตกมานี่ยาขึ้นในหลายเนี่ยก็อ้วนตึ๊บ
แมนแมนหัวตามเมินครับ
โอ้ย เอาค่อยก่อนขอบคุณครับผม
ศูนย์เก้าเก้า แปดเจ็ดสามหนึ่งสองเก้าห้าครับ
อีกรอบหนึ่งเนาะครับขอบคุณครับผมเอาหอยก่อนครับผม นี่ครับคู่นี้ทางหลังของเราครับ ครับชมบรรยากาศครับพี่น้องวันนี้ก็ เน้นบรรยากาศในเบิ้ง อันนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ พ่อของพ่อติเนี่ย
บ่แม่นหรอกครับ
ของใครเหรอ
ของนั่นน่ะของคนเสื้อดำอ่ะของหน้าเสื้อดำ
โอ้ยมันขายเท่าไหร่วะเนี่ยแดงๆเนี่ยแม่ลูกเท่าไหร่วะ
จากจากคน บ่แม่นเพิ่นขายแล้วบ่อีตัวนี้
ถาม เจ้เออเป็นแม่ลูกเนาะ
ครับ ขายแยกโลแยกโล
อืมแยกลูก
ครับครับ
เดี๋ยวจะลูกว่าเนี่ย
เดี๋ยวแต่แม่มันครับ
โอ้เหลือแต่แม่มัน เอาครับไทยเบิ้งครับ ไทยบรรยากาศครับไทยบรรยากาศ นี่ตัวหนึ่ง นี่ว่าผู้ผู้ใดหนึ่ง ของพ่อจ้ะ
ให้เท่าไหร่
เดี๋ยวกำลังขายกันอยู่เอ่ะ สายผูสายผู มันกำลังขายกันอยู่ครับกำลังซื้อกันอยู่เดี๋ยวจะถามบนไหนได้พี่น้องเด้อ
ฮะ จะเอากี่พันล่ะผมฟังก่อน เอาผมพันหนึ่งอะ
ได้ไปได้เก็บ
ก็นั่นแหละเนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละแต่ผมจะซื้อไปเลี้ยงไง
ไปได้เก็บพันกว่าแล้ว
สายฟูสายฟู
บอกคนมาซื้อเนี่ยเสีย
เท่าไหร่เนี่ยห้องเปิดเท่าไหร่นะครับ
ห้องโอ้ยอยากได้หมื่นหนึ่งแหละมันฮอดบ่
ห้องวายมือหนึ่งเนาะ
ครับ
อืมเอาบอกเบอร์เนี่ยเอา
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
หกสองห้าเจ็ด
หกสองห้าเจ็ดเนาะ
ครับ
คนห้องไว้มือหนึ่งเนาะ
ครับ
มีคนมาให้ยังไงเนี่ย
โอ้พันไหนเจ็ดพันห้า
โอ้ให้จิปัญหาแล้วเจ้าของท่านในว่าเนาะ
ครับ
มีตอบมีบ่องขายอยู่เนาะ
มีหมองขายอยู่
อืมห้องไว้มือหนึ่งมีบ่องขายอยู่แต่หันเพิ่นว่าไว้เจ็ดพันหาแล้วเนี่ยเอาเทียบเบิ่งได้พี่น้องเด้อเนี่ย เจ้าของเพิ่นท่านได้ขายเอาไปเก็บเขาเลี้ยงเขาคอกไว้
ข้อมันต่ำเลยก่อนคล่องไว้ดิ
อืม
มันยืนดีเพราะเราทำมัน ก็ตรง
เอาสิครับ งอเลี้ยงงอขุน เอาขอบคุณด้วยครับในห้อยเด้อขอให้ได้ขายครับผม เดี๋ยวเทียบราคาเบิ่งครับตัวนี้คนมาให้แล้วเจ็ดพันห้าครับเพิ่นท่านได้ขาย มาพ่อกับพ่อพงพ่อพงสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อพงได้มาสาม
สามตัวครับแม่ลูกกับแม่สาว
โคมหนึ่งกับแม่สาวเนาะ
ครับ
เอาแม่สาวสีสีนวลๆนี่ได้เนี่ย ห้องมาใจพ่อ
ราคาเปิดไว้หมื่นสี่พัน
ราคาเปิดหมื่นสี่พัน นี่ครับเบือเรื่องดีแม่สาวสิพ่อ
สาว ความทับมาแล้ว
อืม แม่ลูกนี่เด้
แม่ลูกสองหมื่นสอง
แม่ลูกสองหมื่นสองแม่ลูกลูกตัวแม่
ตัวแม่ครับ
อืม แม่ก็ทับปฏิลูกตัวไหนนี่พ่อลูกลูกลูกตัวไหน ลูกที่
ลูกราคามันน่ะ
ลูกที่ตัวไหน
ลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะเอาพ่อบอกเบอร์เนี่ยเอา
ศูนย์หกสาม
ครับ
ห้าแปดเก้า
ครับ
แปดสองสามหก
พ่อพงบ้านเข้าเนาะพ่อพงเราเป็นเจ้าของตลาดนะเออบ้านหนอง
หนองขาว
เราเป็นเจ้าของตลาดบ้านหนองบัวขาวครับหนองตลาดบ้านขาวครับแต่ว่าเราอยู่หนองบัวขาวพี่น้อง สองหมื่นสองพัน นี่เอาเบิ้งตัวนี้ดีกว่านี่ตาสนใจเนี่ย เนี่ยครับแข้งขาใหญ่อยู่เด้เนี่ยหางก็ดี นี่นะคุณผมเนี่ยพ่อพงเนาะ
ครับ
อ๋ออยากได้โทรหาเราแล้วครับเด้อเนี่ยเขาก็มีอันจุ่มๆหน่อยนึง สาวน้อย นั่นน่ะเห็นกล้องบ่ได้เด้เนี่ยหมอเนี่ย
จังสั้น บ้านไม่กับไปที่ก็ต้องมีสากมีหมอนมี
อันนี้แม่ลูกลูกตัวแม่ เราห้องไว้สองหมื่นสองพันครับ
โอ้จะใส่กระตั้มบ้านนั่นละ ขายไปจ้อย เล่เจ้าแล้วมันเนี่ย เจ็ด
พ่อกับห้อยแหล่เอ้ยห้อยแหล่เนาะห้อยแหล่ห้อยเกตเนาะ
จ้า
ได้มาจากตัวเนี่ย
โอ้ได้มาสี่โตจ้ะ
ขายไปแล้วตัวนึงแต่ตัวเชาเล่ขาย
ขายตัวนึงจ้ะ ขายตัวเดียวตายแล้ว
เอาตัวนี้เด้ตัวผู้นี่เด้
ตัวผู้นี่ยังไม่ได้ขายจ้ะ
เท่าไหร่เนี่ยห้องไว้เท่าไหร่
ห้องไว้สิบเจ็ดจ้ะ
หมื่นเจ็ดพัน
จ้ะ
โอ้ สายเนื้อทีเนี่ย
จ้ะขาย
โอ้หนักตึกเนาะ หนักตึกเลยวะ
แล้วเอาดินะ
เด้
เอาไปไว้จะขายมืออื่น
อันอันตัวผู้น้อยนี่เด้
อันนี้งัวไทยอ่ะแม่ลูกจ้ะ
ไม่ลูกเท่าไหร่เนี่ยไม่ลูกเนี่ย
เปิดไว้สิบสองจ้ะ
สิบสองพันอันนี้เด้ชาลีเนี่ย
อ่าขายไปแล้วจ้ะขายได้สิบเจ็ด
ตอนตอนห้องห้องเท่าไหร่ชาลีเนี่ย
อ๋อสิบแปดห้าร้อยจ้ะ
โอ้ห้องสิบแปดห้าร้อยขายสิบเจ็ดอ๋อมันก็ใกล้เคียงอยู่เด้เนาะ
จ้ะ
เอา เอาบอกเบอร์เนี่ย
ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์จ้า
เหลือสามตัวเนาะเหลืออยู่หมื่นเจ็ดตัวนี้กับอีกตัวนี้หมื่นสองพันเนาะแม่ลูกเนาะเอาไปเบิ้งทางหน้า
จ้า จ้าจ้า อ้วนคักแล้ว
เอาครับนี่แม่ลูก ตัวนี้เราห้องไว้หมื่นสองพันครับสายไทย เนี่ยครับสนใจโทรหาเราเด้อครับเด้อเนี่ย แม่ลูกลูกภู ตัวนี้เชลเล่สาวร้องหมื่นแปดพันห้าร้อยขายได้หมื่นเจ็ดครับพี่น้อง โอ้เพียหนาตึบกันได้เนาะครับพ่อๆกับพ่อเชียนพ่อเชียนได้ไหมลูกมาเนาะพ่อเชียนเนาะเป็นลูกที่ไหนเนี่ยพ่อ
ลูกตัวแรกเลยเหลว
โอ้ลูกตัวผู้สิพ่อ
ตัวแม่
ตัวลูกตัวแม่
เออเดือนเศษ
อืม เดือนเศษๆเนาะโอ้แม่เขาก็สูงเติมเนาะ
หัวคอกนี่ลามเมาหมดมิแต่เมา
อืม ลามเมาลามเมาได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้เนาะ
เพราะไปเอาเอาซุ้มบ้ามาสองตัวขายพวกเพชรบุญกับเมาคือกัน
อืม
ถอดไว้ถ้าเป็นอย่างว่าหาว่าที่ได้กินเสียดาย
เปิดเท่าไหร่พ่อเปิด
ไม่ไม่ไม่ถอด
เปิดเท่าไหร่เนี่ยเปิดเท่าไหร่
เอาเปิดไว้หมื่นเก้าครับก็คุยกันได้ดิ
เปิดไป หมื่นเก้าพันตัวได้อีกเนาะอืมครับเอา
ครับ ลูกตัวแรกแล้วเนี่ย
เอาพ่อเชียนบอกเบอร์เนี่ย
ครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสามหกศูนย์แปดแปด
พ่อเชียนบ้านหนองนกเขาเนาะ
ครับ
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพัน
ตัวอะไรอีกอยู่ครับ
คุยได้คุยได้
แม่ออกถูกกระทบหน่อยนึงนะครับเอาของพ่อเชียนนะหาแล้วครับเด้อ
ขี่เข้าไปในที่บุเป็นอย่างก็ขี่ข้างในมันแล้วข้างเมียนยาก
นะเตี้ย
ขี่ผู้ข้างหัวเกียงบนห้ามึงเอ้ย
<laughs> นะครับเบิ้งชัดๆครับพอหอยเล็ก
ครับสวัสดีครับ
หอยเล็กสวัสดีครับไม่ได้พ่อกันโดน
ครับ
โชคหมานวะ
ครับโชคหมานอยู่ครับ
นี่เอามาเบิ้งได้อย่างมาวะเนี่ยงาม
ได้งัวกับควายมาครับ
ๆสายดำกับสายแดง
ครับผม
เอาสายแดงนี่เท่าไหร่เนี่ย
สายแดงเปิดไว้หมื่นห้าพันครับ
หมื่นห้าพันเป็นสถานะไหนอ๋อแม่สาวเจ๋งไหน
ครับงัวแม่สาวครับงัวประมาณสิบสี่เดือนครับ
อืม อืมแม่สาวสิบสี่เดือนไงนางเดียว
เนื้อหนังหนาดีครับบ่มีตำหนิรับประกันครับ ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีจากกิโล
ร้อยกิโล
โอ้ส่งฟรีร้อยกิโลเลยเอาหมื่นห้าพันเดียว
ครับ ครับหมื่นห้าพันครับควายเปิดไว้แปดพันครับ
บามัน อืมควายไปถึงหมื่น
ครับควายบ่ถึงหมื่นพร้อมส่งครับ
อืม อืมเอาให้เลือกบอกเบอร์เด้อ
ศูนย์หกหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหกแปดแปดเจ็ดครับ
หอยเล็กเนาะ
ครับ ติดต่อได้ครับ
อืม ติดต่อได้เนาะนี่เนาะแปดพันตัวผู้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวผู้ควายเนี่ย
ควายตัวผู้ครับ
ควายผู้
ครับตัวเมีย
แปดพันเด็ดตัวเนี่ย
ครับแปดพันเฉยๆครับ
อืมอันนี้หมื่นห้า
หมื่นห้าพัน
ลองไว้เนาะ
ครับ
โอเค
ครับ
เอาส่งมาหน่อยเด้อ
ผมขอบคุณครับ
เบื้องหางด้วยเบื้องหางด้วยพูดล่ะโอ้หางจับจุดพื้นเนาะห้อยเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านได้สวนเขาเดี๋ยวก็สวนเขาให้เนาะคันได้เอาเนาะเขาอยากได้สวนเขาเนาะ คุณบ่นี่ห้อย
คุณอยู่ครับ
อืม เบื้องทางหลัง เบื้องสะโพกครับ โอเคอันนี้ตัวนี้แปดพันนี่โอ้นี่ก็หนาตึ๊บไปในน้องควายนี่เนาะ
ครับผม
อืม เอาให้เรียกขอขอบคุณครับผมขอให้ได้ขายครับ
ให้มาสองตัว
ครับวันนี้พ่อกับพ่อบุญถึงกับแม่พินเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้าค่ะสวัสดี
สวัสดีครับผมไม่ได้พ่อกันโดดเป็นไงพี่สบายดี
ค่ะสบายดีค่ะ
ค้าขายเป็นยังไง
ค่ะขายกันเรื่อยๆอยู่ค่ะ
อืมพอได้ขายอยู่เนาะอ๋อราคาดิ
ค่ะพอได้ขายอยู่ค่ะ ราคาก็ยังกระเตื้องน้อยๆอยู่ค่ะ
เนี่ย
ถ้าเป็นตัวผู้เด้อค่ะเด้อ
เตี้ยอ้วนๆเดี๋ย
ตัวผู้ขายดีค่ะตัวผู้อันตัวละหมื่นกว่าบาท
อืม
ตัวละต่ำหมื่นจังซี้เพิ่นเอาไปขุนต่อ
อืม อืมสายเลี่ยงดิสายเลี่ยงเป็นไง
ค่ะ สายเลี่ยงเงียบค่ะ สายเลี่ยงนี่เงียบ
<laughs> รอ รอไปก่อน
ค่ะ
เอาเนี่ยครับจากเจ๊ห้อย
อันนี้เป็นงัวโค้งกับงัวตัวผู้เนาะค่ะเนาะที่พอขายได้ลูกค้าเกษตรกรก็เบิ่งในช่องแล้วก็เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
อืมครับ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  อืม
ว่าอยากจะขายตัวผู้ราคาใดก็เบิ่งจ้ะ
อืมครับครับเอาแม่ได้ไปไหมตรงตัวจากตัว
มื้อนี้ได้ได้มาทั้งเบิดเอ่อสามตัวขายเบิดแล้วนี่ซื้อใหม่ค่ะ
โอ
ค่ะ เป็นตัวแม่เด้อค่ะเนี่ยตัวละต่ำหมื่นค่ะเนี่ย
้ โอ้สาว
ค่ะ
สาวน้อย
ตัวแม่สาวน้อยค่ะ
โอ้อันนี้ก็หัว
ค่ะ
เข่าเขาจะพูดหน่อยนึง
ค่ะเขามีอยู่ค่ะ แต่บ่ทันได้เฮ็ดแต่ว่าหั้นอายุประมาณเจ็ดเดือนค่ะ
อืม เจ็ดเดือนแปดเดือนได้แล้วเนาะนี่เนาะสูงก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ยสูงประมาณ
เจ็ดแปดเดือน สูงประมาณเอ่อเมตรหนึ่งอยู่ค่ะ
เมตรเมตรบวกลบเนาะ
ค่ะ
เมตรสิบได้แล้วเนี่ยพี่
จ้ะประมาณเมตรสิบได้อยู่
อืม อืมอันนี้ก็ตามเนื้อผ้าได้ครับเนี่ยติแต่เราบ่ได้ว่าไทยเมตรติเมตรตีต่ำเนาะเมตรตีต่ำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
บ่มีให้หานมค่ะเพราะแม่มันท้องเพิ่นก็แยกขายมาเนาะ
อืม นี่ตัวนี้ตัวนี้เบิ้งตัวนี้เบิ้งหนาหนาอกยอกขึ้นนี่ครับเบิ้ง
ค่ะ ตัวละเก้าพันค่ะ
อืมเปิดไว้ตัวละเก้าพันต่อได้อีกเนาะ
ค่ะเปิดไว้ตัวละเก้าพันต่อได้ค่ะ
ไปส่งหลายบันไดไปส่งไกลได้ได้บันไดเนี่ย
เอ่อประมาณระยะทางร้อยกิโลค่ะ
โอ้ร้อยกิโลส่งฟรีเลยเตี้ย
ค่ะ
โอ้เอาบอกเบอร์เนี่ย
เอ่อศูนย์แปดห้าค่ะ
ครับ
หกสามเจ็ด
ครับ
หกเก้าห้าหนึ่งค่ะ
ครับแม่พินเนาะแม่พินห้อยบุญถึงบ้าน
ค่ะ ในห้อยบุญถึงค่ะบ่ได้ลง
เอ่อบ้านบ้านสมไฟเนาะ
บ้านหนองบัวบานค่ะ
<laughs> บ้านสมไฟไม่ได้ลงกระโดนเอา
บ่ได้ลงโดนแล้ว
ครับครับเอานี่ว่าเราโอ้งามอยู่ของเราอยู่ครับเนี่ย
เชื่องค่ะ
เชื่องดี เราเปิดไว้ตัวละเก้าพัน
ตัวละเก้าพัน
ต่อได้อีกอยู่เนาะ
ก็ได้นิดน้อย
คันราคานี่ส่งฟรีร้อยกิโล
ค่ะ
โอ้ดีดีดีเอาขอได้ขายครับแม่ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
เอาเบื้องรายละเอียดครับ
ก็บ่ได้ลงช่องให้เพิ่นเบิ่งโดนล่ะค่ะ
อืม
ลูกค้าก็ถามหาอยู่
บ่ได้มาไทย
ส่วนหลายเพิ่นมีเบอร์ก็คือเพิ่นก็โทรหาสายตรง
เออเนี่ยครับเนี่ยครับเบื้องหน้าเบื้องตาเนื้อหนังหนังดีเด้อครับงัวเจ้านี่
ค่ะ ถือว่า อ่าคุณภาพอยู่ค่ะเลี้ยงไปก็ใหญ่ไปหน้า
ครับ ตัวนี้เครื่องดำเบื้องท้ายตัวนี้เครื่องอมน้อยนึงตัวสองตัวเนี่ย
แต่ก่อนก็ขายกันอยู่หมื่นกว่าบาทเนาะหัวหน้าเนาะ
แมนครับ
มื้อนี้ขายตัวต่ำหมื่น
โทรหาเราครับเด้อเนี่ยงามของเราอยู่ เก็บไว้สองคู่ อีกสองตัวเนี่ย
คอกเดียวกันพร้อมค่ะคนละแม่
อืม คุณเชียงเนาะใส่เมาได้พร้อมแล้วตอนเนี่ย
โอ้ยซื้อไปจากนี่ก็เสื่อง
อืม
แล้วก็บ่มีให้หานมพร้อม
บ่มีตำหนิ
จ้ะตำหนิบ่มีค่ะ
เอาไปเนี่ยกับมีแต่ตัวเนื้ออย่างเดียวตัวนี้ตัวเนื้อตัวอ้วน
มีตำหนิส่งคืนค่ะ
ครับผมเอาคุณแม่ขอบคุณครับผมขอได้ขายครับ
ค่ะค่ะหัวหน้าค่ะค่ะ
ครับเนี่ยครับตัวนึงอ่ะเนี่ย ท้ายโดนๆก่อนห้ามมีคนบังน้ำ